ชานมไข่มุกมันน่าจะมอบประสบการณ์อะไรใหม่ๆ เราน่าจะลอง explore อะไรใหม่ๆ ก็เลยเกิดเป็นแบบ food truck คือตอนนี้แพรมองว่าชานมไข่มุกอะมันเป็นเครื่องดื่มทางเลือกสำหรับผู้บริโภคไปแล้ว เหมือนไม่ทานกาแฟก็ทานชา โดยเฉพาะในร้านชาไข่มุกในปัจจุบัน มันมีความหลากหลายมากๆ มันก็เลยไม่ได้เป็นเทรนด์หรืออะไรเหมือนที่หลาย ๆ คนเคยพูดอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่ามันคือการไม่หยุดพัฒนา คือถ้ามองย้อนกลับไปเราโตมาจากตัวเล็กๆ แล้วมันค่อยๆค่อยๆตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มาจากการพัฒนาก็มีโอกาสใหม่ๆ ธุรกิจโมเดลอะไรใหม่ๆ เราก็ลอง จริงตอนแรกสุดเลยอะค่ะ เริ่มเป็นแบบส่ง food truck ไปตามงานอื่นๆก่อน งานวิ่งมาราธอน งานประชุมอะไรเงี้ยค่ะ จนกระทั่งกลุ่มแฟนคลับอะเขาน่าจะมาเห็น เขาก็เลยเหมือนแบบติดต่อเราเข้ามาบวกกับที่เกาหลีมันกำลังฮิตในเรื่องของการส่งแบบส่งกำลังใจให้กับศิลปินผ่านรถ food truck ผ่านขนมผ่านเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ เราก็แบบโอเคอะลอง ทีนี้พอด้วยความที่รถเดิมของ Fresh Me มันก็เป็นสีเหลือง ก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นคุณก็แบบส่งความในใจมอบอะไรผ่านตกแต่งผ่านรถได้เต็มที่เลย เขาก็จะมีรูปศิลปินอยู่บนรถ หรือว่าบางทีเขาก็ไปรวมข้อความจากแฟนคลับอะค่ะเต็มเลยนะติด Post-it อะเต็มรถอะไรอย่างเงี้ยก็มี ถ้าครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณแบบ หกพัน บาท ก็คือครั้งหนึ่งมัน สี่ ชั่วโมง มีทีมคอยไปแบบทำเสิร์ฟให้อะไรเงี้ย บางงานเขาน่ารักหน่อยเขาก็จะมีแบบว่าแก้วแล้วก็ใส่ปลอกแก้วเป็นรูปแบบว่าศิลปินที่ชอบอะไรเงี้ยติดสติกเกอร์บนแก้วเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีก็เหมือน customize ได้หมดเลย พอมันเป็นงานแบบนี้เรายิ่งแบบฝั่งทีมของ Fresh Me ยิ่งกดดัน พอด้วยความที่มันคือแบบส่งมอบความรักไปให้ศิลปินผ่านรถของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบกดดันก็ต้องทำให้เนียบที่สุดตลาด catering อะค่ะมันใหญ่มากๆ เดี๋ยวนี้เนาะมีงานอีเวนต์เยอะมากๆ ทางแฟนคลับเองก็อยากส่งให้ศิลปินก็มีเยอะมากแพรเลยมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดี แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ในกลุ่มเนี้ยมันยังมีแบบงานบุญงานบวชก็สนุกดีค่ะ <laughs> คือแพรมองว่ามันไม่ใช่แฟชั่นนะคะ แล้วมันก็ไปต่อได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ หนึ่งร้อย คนที่เข้ามาอยู่ใน industry นี้ แล้วก็สามารถที่จะไปได้ หนึ่งร้อย คนอะไรเงี้ยค่ะ ทุกธุรกิจก็เหมือนกัน มันก็ต้องมีคนที่แบบเอออยู่ได้ ปัญหามันมีอยู่แล้วแบบตลอดเวลา มันมีสองอย่างคือเป็นปัญหาที่มันแก้ได้ กับแก้ไม่ได้ คือถ้าแก้ไม่ได้ก็หายใจเข้าหายใจออกปล่อยวาง ถ้าปัญหาที่มันแก้ได้เราก็ค่อยๆมาคิดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นตอคืออะไร แล้วค่อยๆค่อยๆแก้ปัญหาไปที่กำลังจะเริ่มทำอะไรอะตอนนี้อาจจะกลัว เพราะว่ามันมีโควิด มีเศรษฐกิจมีใดๆ แต่แพรแค่อยากให้รู้สึกว่าแบบไอสิ่งที่เราคิดมาถ้าเรามั่นใจดีแล้วอะทำมันเถอะ คืออย่าเอาความกลัวมาทำให้เราไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสู้อะมีสติหน่อย แต่ว่าก็ทำไปทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดของเรา